วิเคราะห์ทองคำนะครับ ตอน1ทุ่มตลาดอเมริกาเปิดนะครับ H4 จบที่ แท่งแดงนะครับ sell แต่ว่า MACD เนี่ยก็เหมือนพักตัวเหมือนตัดออกมาพักตัวนะครับ ยังไม่ confirm เป็นขาลงนะยังไม่ตัดเส้นสัญญาณนะครับ อาจจะลงมาจนถึง สัญญาณอยากจะลงมาที่ 6 ประมาณ 68 ประมาณนี้ครับ เส้น EMA นี้นะครับ หรือแนว รับย่อยตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ H1 ก็จบเป็น PA sell 3 แท่งนะครับ confirm ขาลงเหมือนกันนะครับ อาจจะมีการวิ่งมาทดสอบ ช่วงเนี้ยประมาณช่วงเนี้ย737เนี่ยแล้วค่อยวิ่งลงต่อมาที่ EMA นี้ก็คือประมาณ 67 เนี่ยตรงนี้ครับ เพราะว่า ตอนนี้เทรนเนี่ย เทรนของ H1 เนี่ยวิ่งขึ้นนะฮะถ้าเราตีจาก trend line เข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมันมาอยู่ใกล้ๆกับ เกือบจะวิ่งใกล้ trend line ละนะครับเกือบวิ่งใกล้ trend line ละ เนี่ย ผ่านจุดนี้จุดนี้มาคือตัวนี้เป็นจุดตัดพอดีของ trend line คือเส้น EMA 200 ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเก็บ body ของ H1 แล้วนะครับ ขึ้นไปเก็บ body ของ H1 แล้วครับ เราก็รอนะฮะนี่ MACD M1 ตัดขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันวิ่งขึ้นไปแล้วเราก็ตาม sell ลงมาได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าควรมี SL นะครับ แต่แท่งนี้ถ้าจบเป็น PA buy ก็ไม่ลงแล้วนะครับ แท่งนี้ต้องดูนะฮะ ผมขอ ดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเรามองดีๆมันมีแนวเนี่ยสร้าง แนวต้านย่อยตรงนี้ครับ1จุดนะฮะ เนี่ยสามแท่งนี้กันไว้นะครับ เป็นแนวต้านย่อยละนะครับปลายไส้4เส้นละ นะครับผมรอดูนะครับ รอดู อาจจะลงมาอีกนะครับ แต่ดูว่า คือถ้าทำ PA buy จริงๆอ่ะตรงนี้ก็ต้องค่อนข้างแรงเกินแท่งนี้ไปถึงจะขึ้นนะครับ โอเค รอดูนะครับ ตอนนี้ M1 เข้าช่วง sideway ละนะครับ เข้าช่วง sideway แล้วมีแรงกดลงมานิดนึงนะฮะมีแรงกดลงมานิดนึง ไม่ได้พุ่งมากนะครับ M1 ตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ MACD M1 ก็ได้นะครับ M1 โอ้ เข้าไปตัดตอนนี้ละ โดนเส้น 200 แล้วก็โดนดีดลงมาเลยนะครับโหถ้าเป็นผมเข้า sell ตั้งแต่เส้น 200 นี้ละ นะครับ แต่ไม่แน่นะครับ โอ้โห นี่ไหมฮะ จุดนี้ไคลแม็กมาก นะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ M5 ตรงนี้สามารถสู้แรงได้หรือเปล่านะครับ พอที่จะผลักดัน EMA ขึ้นไปคืนไหม200 ตัวนี้แข็งมากนะครับ อ๋อ ถ้าค่อยๆปั่น ค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วบีบ EMA ขึ้นไปคืนได้ ให้ EMA ตรงนี้ชันขึ้นก็ จะขึ้นไปคืนแล้วครับณจุดนี้ของ ตลาดอเมริกานะครับตรงนี้ทำ แนวรับ M5 ชัดเจนมากนะครับ โอเคครับผม